นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวเราโยกไปอีกฝั่งเราโยกไปอีกฝั่งปิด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 รีบรีบ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
นี่เดี๋ยวเราโยกไปอีกฝั่ง
เออฝั่งไหนขึ้นง่ายนึกก่อนดิฝั่งน้ำเงินเออฝั่งน้ำเงินขึ้นง่าย
ฝั่งน้ำเงินขึ้นมาฝั่ง
หนึ่งสองสามไป
กด เฮ้ยมึงปิดช่องยัง
กี่คนอ้าว
สามสามปิดเลยปิดเลยเออ
<laughs>
ไอ้เหี้ยโคตรเกรียนไอ้สัตว์
เฮ้ยมาสองมาสอง
มาสอง เหยื่อแม่งมา
มึงโดนจัด ตัดหล่นเฉยเลย
ไอ้เหี้ยมันดักไปรีบรีบมันดักไอ้สัตว์ไม่เห็นเหรอหลังอ่ะ
ไม่เห็นนะกูขึ้นมาแล้ว เอ้ยมันจะไหนเว้ย
เดี๋ยวมันไม่เป็นไรด้วย รีบรอมันดิ แม่งไม่เอา
เฮ้ยหลบแล้วมันหลบแล้วมันจะไหนเว้ย ดูมันเดินดิ ไม่ของจริงเว้ยเช้าดูดิ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนแล้ววะ มันอยู่ไหนรีบ
เนี่ยข้างหลัง เอาเดินไม่ได้ อันทีไฟตรงนี้แม่งเลย
วาง
ฝั่งนี้แล้วกันใส่อีกใส่อีกใส่ไปอีกใส่ไปอีกไม่ใส่ไปอีกวะ
ขอโทษโทษโทษ
อ่านไปสักสี่ลูกแม่ง ไม่ใส่ไหน มันก็ไก่เกินไปนะเว้ยว่าปะ
แบบไอ้เหี้ยกูเห็นแม่งยืนมองมึงตั้งนานแล้วไอ้ลิฟ
เอ้ยใหม่แล้วเว้ย เดี๋ยวดิ
ไอ้ชะล่วง
ไม่อยู่ข้างล่างไหนเหี้ย เฮ้ยมันเล่นเอ้ยช้างสองตัวฝั่งนั้น เร็วมันกำลังทำกำแพงอยู่ เดี๋ยวมามันกำลังทำกำแพงอยู่ เร็วดูไป
ไอ้สัตว์ล่วง
ไอ้ทัด ตัวที่สองตัวอยู่มันอยู่ฝั่งสองขวามือเราสองตัวปาระเบิดมาแล้ว ยังไม่เห็นยังไม่เห็นเว้ย มันเห็นมึงแล้วมันเห็นมึงปะ ยืนมองสองตัวเลยไอ้สัส
เฮ้ยไอ้สัตว์กูวางผิด ชิบหาย
เฮ้ยเดี๋ยวหานี่ก่อนเลยกู ให้ดูมันมองเราดูเราดูมันมองเราดูมันมอง
กดกดกด
เอามอง เอาหาย ไปแล้วไอ้สัส
เฮ้ย อย่าทำมันอย่าทำมันมานี่มานี่ มึงใช้สไนป์
เฮ้ยเราฆ่าไอ้ตัวนู้นน่ะ
เฮ้ยมึงเล็งกูอยู่เลย
ไอ้โง่เหี้ย มันถอยด้วย นี่
เหี้ย เมื่อไหร่จะเล็งโดนวะล่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยตัวเสือกลิฟตัวเสือกตัวเสือก
เฮ้ย มันทำเมาส์อยู่มันหันเมาส์อยู่ เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยไอ้เชี่ยโง่โคตรโง่
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเควันมีกระสุนนิดเดียวจะถามไม่ได้
ตัวนี้ตัวเอาแกล้งตัวนี้
ไป
ไอ้สัตว์
เอาละ
ไอ้เชี่ย แม่งก็โง่เกิน
แล้วกูเนี่ยคุย ไอ้เด็กเขาคุยอะ
ไอ้สัส ไอ้เชี่ย โคตรเหี้ย ไอ้สัตว์ โอ้ ไอ้เหี้ย
ปวดหัว
อะไรมันจะโง่ขนาดนั้น
กูแค่นี้กูปวดหัว น้ำตาไหลเลยเฮีย
โคตรช็อตที่แม่งมองสีฟ้าไอ้สัส โคตรโง่
งงสองตัวอะไรเงี้ย
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่เฮ้ยสองตัวเลยสองตัวเลย
อาจเดินไปข้างหลังแม่ง
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปสองตัวเดี๋ยวกูติดแค่อีกลูกนึง หนึ่งสองสาม ตัวนี้ตัวไหนวะตัวโง่ป่ะวะ
เห็นไหมตัวนี้ไม่โง่ตัวนี้ไม่โง่ ตัวนี้มีสมองนิดนึง
เฮ้ยเราไปย่อให้ปืนมันหมดก่อนไป ต้องลงไปให้ล่อให้ปืนมันหมด
แม่งไม่ยิงกูว่ะ
มันไม่ยิงมันไม่ยิงวะ มันยิงอะ ทีมได้เลยอะ เฮ้ยยิงแล้วล่อปืนมันหมด เฮ้ยอย่าตาย เดือนนี้ไม่กี่นัดเอง เฮ้ยเดี๋ยวเท่าไหร่ละตากูมั้ง
เดี๋ยวซีตามมึงตามมึง
เออ
มันไม่สนใจมึงอันนี้
เฮ้ยมันยิงไม่ได้ แต่ไม่เป็นไก่ที่เอ๋อมากสองคนเนี่ย
ผมหายเลย
เฮ้ย มึงออกมาเล่นมาออกมาเล่น
วนวนวน
มามุดต่อหน้ามันสองคนเลยมา ปืนหมดจะทำไงจะรอดูนะ
รีบ เหี้ยไม่ไป
เฮ้ยสัส
ไม่เอาอ่ะ เล็ง เหี้ยดูหน้ามันดิ เอา เอา ค่อยๆลาก
มาเรียนนิดมาเรียนนิด เฮ้ยกูเลิกเล่นพีจีแล้วเว้ย
โอ้ ไอ้สัส
ตั้งแต่เด้อ หมดแล้ว
เฮ้ยหมดละควันแม่งควันแม่งควัน
เฮ้ยมันเอามันเอาเว้ยมันเอา
มันปิดแล้วเลย โอ้เรือสา ไม่ปิดไอ้สัสเนี่ย
ไม่เอาเว้ย
ไว้รีบไม่ตั้ง9วินวะเอาให้อิ่มอ่ะ
ห้าวินหนึ่งอ่ะ
ไอ้สัส
นึกว่าจะเจอไก่ที่มันฉลาดกว่านี้หน่อย
ไอ้เหี้ยนี่มันโคตรโง่อะไก่สมชื่อ
เฮ้ยมันออกทางเดิมเว้ย อย่าแกล้งตัวสไนอ่ะ
มันอยู่ข้างบนตัวนึงอ่ะ
โอ้ยกูอะไรละกู ไอ้ตัวข้างบนยืนมอง เฮ้ยเว้ยคนยืนมองแล้วมันฮาว่ะ
ไอ้สัตว์ร่วงไอ้สัตว์
มันไม่ได้เห็นกูแล้วอ่ะ
รีบสีไฟ
มันมองสีฟ้า
ไอ้เชี่ยกูร่วง
ดูดิ
ไอ้สัตว์เอ้ยยิงกูทำไมวะ
ไปนะเว้ยไปนะเว้ยมันเดินข้างขามึงอะเนี่ยอยู่หลังมึงเนี่ย
แม่งไม่เห็นกูจริง
แต่เวลาหนีนี่น่ารักเลยว่ะเฮีย อย่างนี้ดูได้ฟันด้วย
เอา
มันดมแก๊สกูอีกครั้งดูมันดมแก๊สกู
ไอ้เหี้ยยิงโดนปะวะ
มันดมแก๊สกูมา
ไม่เหนียวใจ
เฮ้ยออกแล้ว
ไอ้
เราต้องอัดสีไฟมันเลยสี่ก้อนทีเดียว เดี๋ยวไม่อัดตั้งเลยสีไฟน่ะ แล้วอยู่กลางวะ
ยังมันอยู่ตรงกลางเว้ย
เนี่ยเห็นแล้วน่ะ เป็นไงอะ
รออยู่นี่รอมันลง
ที่ไหนวะ มันหาไม่เจอเว้ย
ไอ้เชี่ยเฟ่เฟ่เข้ามา
มันเป็นตัวจริงวะเนี่ย
ไม่ใช่ เฮ้ยมันลงอยู่ ไอ้ซ่า
เอาไว้ก่อน เฮ้ยย้ำไปที่เอ้ยสัตว์หล่นสัตว์หล่นเงี้ยแล้ว เดี๋ยวรอให้มันเข้าไปตีไฟที่เราที่เดิม หวัดแม่งใช้เดิมมาสี่ก้อนอะสามก้อนแล้ว
ก่อนเลย แต่ไม่มาไม่มา
มันวิ่งมาปะ
มาแล้ว
เฮ้ยสัตว์ของกูไม่แตกเว้ย
ของมึง ยังไม่วิ่งโดนกูไอ้สัส ยังไม่วิ่ง
มันบล็อกเป็นกบแล้ว
ไปนี่
เดินไปถึงสีไฟกูยังวะ โอ้โห
Blue team win.
โอ้ยไอ้เหี้ยลืมแพ้
ตายเลย เออว่ะ ตายละ